ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
เออนะมันนะ ให้ถ่ายมันด้วยเนี่ย เดินเข้าไปก่อน เดินตัวตัวคุณอะเดินเข้าไปก่อน
เดินเดินเดินเข้ามา
ไว้ทำให้อยากตีไกลแล้วสิ
หมุนนี่หมุนนะหมุน แม่งนึกทุกตัว
กินโหดอ่ะ
โอเคครับผม
อุ้ย
โอ้ย
ได้แล้วครับ
เป็นไงเนี่ยดู
โชว์ผลงานกัน
นี่ส่วนหนึ่งนะครับเดินไปดูนู้นด้วยไปดูไปดู
อ่านี่ตรวจ
ส่วนหนึ่งไปดูนู่นไปดูนู่นดูนู่นดูนู่น
นะครับ
นี่ครับมาดูนี่ครับมาครับ
นี่คือส่วนหนึ่งครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูครับปลาไซบิ๊กครับ ช่อนอเมซอนครับ
โอ้โห
ดูครับ
ตัวอย่างนั้นเลยครับ
โอ้เก็บเก็บเก็บครับตีอยู่
นี่ก็เป็น
นี่ตัวนี้ของผมอีก
ทีมงานของใหญ่อะไรก็ได้ครับสี่คนครับ
ของพี่ใหญ่อะไรก็ได้ครับ
สี่คนครับวันนี้
พี่ใหญ่ครับ
ดีเกิน
<laughs> สี่คน
ขอขอบคุณพี่ใหญ่ครับ
เบ็ดสามคันตากล้องคนหนึ่งครับผม
อ้าว เดี๋ยวรอรอผลงานก่อนรอผลงาน
สี่คนครับ
รอผมมั่งเดี๋ยวรอผมมั่งเออ
<laughs> ออกออกปลาเล็กเปล่าออกลูกคอกอะไรพวกเนี้ย
เออมันลูกคอกมันไม่ตกปลาอย่างนี้นะ
<laughs> ออกต้องไปตกพวกไอ้ว่า
อัลลิเกเตอร์
ตุ๊บพ่อโป้งอะไรกเตอร์พวกเนี้ย
งาเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
แม่หมด หมดตัว ไหม